ฟ้อนภูไทยสกลนคร การฟ้อนภูไทยในจังหวัดสกลนครเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยที่เริ่มสร้างองค์พระธาตุเชิงชุมซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนครทุกชนเผ่า ชาวภูไทยเป็นอีกเผ่าหนึ่งที่ได้รับอาสาจะเป็นผู้ปฏิบัติรักษาหาเครื่องสักการะบูชาพระธาตุ การฟ้อนภูไทยสกลนครแต่เดิมเป็นการฟ้อนรำของผู้ชายเพื่อบูชาองค์พระธาตุในเทศกาลสักการะองค์พระธาตุเชิงชุม ภายหลังได้เปลี่ยนผู้ฟ้อนมาเป็นผู้หญิงทั้งหมด เพราะท่วงท่าและลีลาการฟ้อนซึ่งดูสวยงามและอ่อนหวานมากกว่า ผู้ฟ้อนหญิงชาวภูไทยจะแต่งกายตามแบบสตรีชาวภูไทยสกลนคร และมีการสวมเล็บยาวในการฟ้อนรำอีกด้วย ต่อมาชาวภูไทยในท้องถิ่นอื่นในจังหวัดสกลนครได้มาพบเห็นจึงได้นำไปประยุกต์การฟ้อนขึ้นอีก พร้อมทั้งมีการแต่งเนื้อร้องประกอบการแสดงเพิ่มเติมอีกด้วย ปัจจุบันการฟ้อนภูไทยนอกจากเป็นการฟ้อนเพื่อบูชาองค์พระธาตุเชิงชุมแล้วบางครั้งก็นำมาฟ้อนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นพิธีเลี้ยงเจ้าปู่มเหสักของชาวภูไทยวาริชภูมิ งานประเพณีภูไทยรำลึกเป็นงานประเพณีของชาวภูไทยวาริชภูมิที่ถือปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกปี ซึ่งชาวภูไทยมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และในแต่ละปีจะมีการจัดงานภูไทยรำลึก ซึ่งเป็นการนมัสการเจ้าปู่มเหสัก ในงานจะจัดให้มีการฟ้อนรำถวายเจ้าปู่มเหสัก และผู้ที่มาร่วมงาน จะต้องแต่งกายในชุดภูไทย หรือภูไทยประยุกต์ ส่วนลูกหลานชาววาริชภูมิที่ย้ายถิ่นฐานหรือไปทำงานต่างจังหวัดนั้น จะทราบกันดีว่า จะมีงานประเพณีดังกล่าวในวันที่ 6 เมษายนของทุกปี โดยไม่ต้องบอกกล่าวหรือนัดหมาย ดังนั้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวจังหวัดสกลนคร และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กเยาวชนประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของวัฒนธรรมประจำท้องถิ่น และช่วยกันอนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีให้คงอยู่สืบไป สถานีวิทยุกระจายเสียง 909 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จึงได้จัดทำแผนงานโครงการประกวดดนตรีพื้นเมืองขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะสถานศึกษาต่างๆ ได้มีการสืบทอดและพัฒนางานศิลปะด้านดนตรีและการฟ้อนรำผู้ไทย เข้าร่วมโครงการประกวดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องทุกๆปี ตามยุทธศาสตร์การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และการสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีของคนชุมชน ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสืบไป
เธอต้องจำเจอมาอาศัยหลบภัยอยู่แล้วก็ได้หามผู้ มาอยู่อาศัยตน